ฝนตกแล้วกลับบ้านปะ กลับบ้าน ฆ่าหอยก่อนโน ฆ่าหอยก่อน นอแคทเออแมวนี่ก็ได้เนาะ À la maison no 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 à la maison พอกะฮอกะตึงลูเข้าบ้านจนได้เนาะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ชาแมวเมียว แมวเมียวแมวเมียว โอ เค กลับบ้านไป À la maison Allez allez à la maison <laughs> Allez à la maison เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าอะ อีดูฮะ บอกปีกบ้านปีกจอง ปีกบ้านแป๊ะฝนตกเสี้ยหัวแล้วนั่นน่ะ หัวเปียะแล้วน่ะ ปีกหลัง ส่งแมวกลับบ้าน อ่ะ บ้านบ่รอด ไปรอดไก่ อ้าวบ๊ายบายแมวเหมียว